ผู้ชมคะอย่างที่เราแจ้งคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลอธิบดี ดี เอส ไอ น่าจะติดภารกิจด่วนนะคะเราจะไปสอบถามความคืบหน้าในการทำงานของ ดี เอส ไอ นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดปฏิบัติการพิเศษที่เคยเกิดกรณีการตบทรัพย์ขึ้นมานะคะเรื่องของการบุกเข้าไปตรวจค้นที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านห้วยขวางว่ามีความเชื่อมโยงกันหรือไม่รวมไปถึงคดีสำคัญอย่าง Forex ทรี ดี นะคะช่วงนี้เราจะคุยกับคุณพิชญาธารากรสันติค่ะเป็นโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะสวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณจีราชาปาและคุณพรวดีค่ะดิฉันพิชยาธารา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณพิชยาคะสอบถามเรื่องของการไปร้องเรียนว่าชุดปฏิบัติการพิเศษที่ถูกยกเลิกไปแล้วนะคะจากคดีที่เข้าไปตรวจค้นแล้วก็เรียกรับทรัพย์ที่ย่านสน.ทุ่งมหาเมฆนะคะกับคดีการเข้าไปในพื้นที่คอนโดมิเนียมที่ย่านห้วยขวางมีความเชื่อมโยงกันยังไงบ้างคะ
ค่ะในส่วนของกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้รับแจ้ง ข้อเท็จจริงหรือว่าข้อมูลในเรื่องนี้พร้อมกับ ทางสื่อ นะคะ
ค่ะ
ก็ในเบื้องต้นอ่า ทราบทราบข้อมูลนี้แล้วว่า อ่าทราบทราบข้อมูลจากภาพข่าวนะคะอ่าตามภาพวงจรปิดที่ที่เผยแพร่กันในสื่อออนไลน์นะคะแต่ว่าในในเบื้องต้นเนี่ยอ่า
ค่ะ
ยังไม่ได้มีการยืนยันว่า อยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะยังไม่ได้มีการยืนยันว่า เป็นใครแล้วก็ มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับ ในกรณีแรกอย่างไรนะคะ
ค่ะคุณคุณพิชยาคะอย่างเมื่อวานเนี่ยคุณอัจฉริยะก็บอกว่าจะไปเข้าพบกับอธิบดี
อืมค่ะ
ดี เอส ไอ ด้วยสรุปว่ามีการไปเข้าพบหลังจากที่ไปเปิดเผยข้อมูลเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ณตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
อืมแล้วแล้วณขณะนี้เนี่ยได้เห็นคลิปแล้วเริ่มมีการไล่เรียงคนที่ถูกพาดพิงเพื่อที่จะเตรียมเรียกมาสอบสวนเพิ่มเติมแล้วหรือไม่คะ
ยังค่ะอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
ค่ะ ค่ะดังนั้นเนี่ยเท่ากับว่าตอนนี้ ดี เอส ไอ เนี่ยยังคงตรวจสอบเรื่องเดิมอยู่ที่เป็นการตรวจค้นบ้านพักของอดีตกงสุลนาอูรูที่ย่านถนนนราธิวาสราชนครินทร์ถูกต้องไหมคะ
ค่ะในส่วนที่เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบแล้วจะเป็นกรณีแรกที่เป็นเจ้าหน้าที่ห้ารายนะคะที่มีการดำเนินการทางวินัยแล้วก็มีการสั่งให้พักราชการไว้ตามข่าวที่มีการสื่อออกไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
ค่ะมีข้อมูลเพิ่มเติมไหมคะเกี่ยวกับการตรวจสอบนี้มีมีข้อเท็จจริงหรือว่าหลักฐานอะไรที่เชื่อได้ว่าเกิดการกระทำทุจริตจริงหรือไม่นะคะ
ค่ะ
อ่ายังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบของคณะกรรมการวินัยร้ายแรงนะคะ
อืมค่ะดังนั้นเนี่ยตัวของกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่ถูกหมายจับแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาความผิดเนี่ยตอนนี้ ดี เอส ไอ ก็ยังคงต้องพิสูจน์ใช่ไหมคะว่าข้อเท็จจริงนะวันที่เกิดเหตุที่เข้าไปปฏิบัติราชการในวันนั้นเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรมีการเรียกรับทรัพย์จริงตามที่มีหมายจับหรือเปล่าแบบนั้นเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
ค่ะแล้วผู้อำนวยการกองที่ถูกพาดพิงว่าเข้าไปมีส่วนในการเป็นผู้ประสานงานของชุดปฏิบัติการพิเศษแล้วก็เข้าไปทำงานกับหนึ่งเก้าหนึ่งตรงนี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมบ้างไหมคะจะกลายเป็นผู้ที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะอ่า ใน ทางอ่าตามที่คุณพรวดีสอบถามมานะคะ
ค่ะ
ในส่วนนี้น่าจะส่วนของพนักงานสอบสวนค่ะที่อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าแจ้งข้อมูลมายังสอบสวนคดีพิเศษทางเราก็ยินดีที่จะสนับสนุนข้อมูลให้แก่พนักงานสอบสวนเพื่อที่จะ
อืม ค่ะ อ๋อ
การตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการอย่างโปร่งใสค่ะ
ค่ะ และอย่างอย่างวันนี้ที่จะมีการรายงานข้อมูลที่อธิบดีอาจจะถูกเรียกไปเนี่ยเป็นการรายงานข้อมูลให้กับรัฐมนตรีหรือเปล่าคะเกี่ยวกับเรื่องไหนบ้างคะที่จะต้องรายงานเพิ่มเติมในวันนี้นะคะ
อืม
อ่า ขณะนี้ทางดิฉันยังไม่ได้รับทราบข้อมูลนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปถามกับคณะก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วค่ะขอบคุณค่ะคุณพิชญาธารากรสันตินะคะโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษเพิ่งจะเข้ามารับหน้าที่ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ